อร่อยทุกอย่างเลยที่นี่ดี
ฮัลโหล อยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เชียงคานแล้วทุกคน เราพักกันที่โรงแรมพูนสวัสดิ์ค่ะ เป็นโรงแรมเรือนไม้แห่งแรกของเชียงคานเลยนะคะ สร้างตั้งแต่ปีพศสองสี่เก้าสามกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่มาพักที่นี่นะคะ สามารถเอาจักรยานที่จอดอยู่หน้าโรงแรมไปขี่กันได้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะมีมุมขายของกระจุกกระจิกเป็นกระเป๋าแฮนด์เมดค่ะ สำหรับการตกแต่งของที่โรงแรมนี้นะคะ จะตกแต่งได้เหมือนเราอยู่บ้านเลยละค่ะ สบายๆเป็นกันเองค่ะ แถมมีมุมกระจุกกระจิก มีมุมกาแฟให้เราได้นั่งถ่ายรูปกันอีกเพียบเลยละค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ โรงแรมเป็นเรือนไม้ ชั้นสองของที่นี่ก็จะเป็นพื้นไม้ค่ะ กำแพงไม้ ประตูไม้ พาออกไปดูกันตรงระเบียงบ้างดีกว่าค่ะ ระเบียงตรงนี้รับลมดีมากๆเลยละค่ะ ออกมานั่งชมวิวแถมรับลมเย็นๆได้เลย ภายในห้องนะคะ มีแอร์ มีตู้เย็นค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวหนาวเลย สำรวจห้องพักกันเรียบร้อย ได้เวลาออกไปหาอะไรรองท้องกันแล้วล่ะค่ะ มาถึงเชียงคานพลาดไม่ได้นะคะ จุ่มนัวยายพัด ไปไปลองชิมกันค่ะ มีใครไม่รู้จักจุ่มนัวเหมือนพลอยบ้างไหมคะ ตอนแรกพลอยคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบจิ้มจุ่ม แต่ที่ไหนได้ จุ่มนัวเนี่ยค่ะ มันก็คือคล้ายๆสุกี้ค่ะ ที่มีให้เลือกเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยว ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ หน้าตาก็เหมือนสุกี้เนี่ยแหละค่ะ ราดน้ำสุกี้โบราณแบบรสชาติเข้มข้นที่ทำจากเต้าหู้ยี้ค่ะ คลุกไปคลุกมานะคะ เจอทั้งหมูหมักถั่วงอกผักบุ้งค่ะ แถมที่สำคัญกากหมูและกระเทียมเจียวที่ราดมา เด็ดมากจริงๆค่ะ ตอนแรกพลอยเองก็ไม่ค่อยชอบกินน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้สักเท่าไหร่ แต่พอกินไป อ้าว นัวจริงๆด้วยล่ะค่ะ นอกจากจุ่มนัวแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาก็เด็ดไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ สำหรับตัวน้ำยานะคะพลอยว่าค่อนข้างเข้มข้นค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีรสชาติจัดจ้านมากนักค่ะ กินแบบสบายๆค่ะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เชียงคานหนาวแหละทุกคน หนาวเหงื่อแตกเลย อ่ะ พามาสุดเขตประเทศไทยแล้วนะคะ <laughs> โอ้ ฝั่งนู้นเป็นลาวเหรอ
ด้วยความที่มีคนต้องการเติมกาแฟค่ะทุกคน เราก็เลยเดินเท้าเหมือนต้องเดินป่า ป่าคอนกรีตที่ร้อนมาก ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแรงพูดแล้ว ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่เดอะริเวอร์นะ หลังจากเราเดินกันมานะคะ ประมาณ สองกิโลกว่าๆ เกือบ สามกิโลค่ะ
เดินกันมาตั้งไกลทั้งเหนื่อยทั้งร้อนค่ะ จัดกันไปคนละแก้วค่ะ หวานหวานเย็นเย็นราคาตามนี้กันเลยนะคะ แต่นั่งไปสักพักหิวค่ะ พิซซ่าฮาวายเอียนอีกสักถาดก็แล้วกัน ร้านนี้เขามีที่นั่งให้เลือกทั้งสองที่เลยนะคะ ทั้ง indoor และ outdoor ค่ะ ใครชอบห้องแอร์ก็ไปนั่งในห้องแอร์ ใครชอบ outdoor ก็มานั่งชมวิวริมโขงแบบนี้ได้เลยละค่ะ แถมเราสามารถลงไปเดินเล่นในสวนที่เขาเป็นแปลงผักได้อีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินกลับไปที่โรงแรมก่อนนะคะ ก็ถ้าใครจะมาคาเฟ่เดอะริเวอร์นะ เช่าจักรยาน
เช่ารถเออเช่ารถ
เช่ารถ
จักรยานจักรยานก็ยังเหนื่อย
โบกรถ ใช่ คือเช่ามอไซค์อะเนอะ น่าจะได้อยู่
เออนั่นมอไซค์หรือเรียกอะไรนะสกายแล็บใช่ไหม
ใช่ สกายแล็บ สกายแล็บ พามาเดินถนนคนเดินนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะกินอะไร กินอะไรดีอะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยเดินดูก่อน
ใส่ไข่ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะแม่ค้าถ้าคุยโม้แล้วก็ลืมทุกสิ่ง
ร้านจะอยู่ตรงข้ามเลยนะคะ โรงแรมเดือนเต็มดวงริมโขงค่ะ แล้วก็อยู่หลังวัดศรีคุณเมืองเลยล่ะค่ะ เดินมาหาง่ายมากๆเลย
ปีหน้ามาแล้วต้องเปิดเป็นร้านใหญ่แล้วบ้างไม่
โอ้ยเดี๋ยวหนูติดแอร์ให้เลย
โอ้โห
บัน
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 บันร่างเนื้อ
บันแปลว่าแป้งมั้งเพราะว่า
บันร่างเนื้อง
ใช่ค่ะ
อาหารเวียดนามมีคำว่าบันกับทุกอย่างเลยอะ
ทุกอย่างก็คือแป้ง
บันหมี่อะไรเนี่ย
นี่ สี่สิบบาททุกคนยิ่งใหญ่
บัน คือใหญ่มาก
ทุกคนดูค่ะ ไส้ไส้แน่นมาก ที่สุดในสามโลกแล้ว สี่สิบบาท มาซื้อกันเยอะๆนะ
เออ ถูแป้งมันจะกรอบเลยขนาดนั้น
โอ้ยได้แต่แป้งอ่ะ
ก็ใช่ไงเอาอะไรแป้งไหน
ไม่พอมาหยิบอีกได้นะ
อืม โอ้ยโอ้ยอร่อย โอ้ยโอ้ยอร่อย
ที่ถนนคนเดินมีของกินให้เลือกเยอะมากๆจริงๆค่ะ แต่จะให้แวะทุกร้านก็คงจะไม่ไหวนะคะ ก็เลยเลือกแวะแค่บางร้าน แต่ที่เห็นสะดุดตาก็คงจะเป็นพวกนี้ค่ะ กุ้งหอยปูค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ลองและ สุดท้ายก็ได้กุ้งแม่น้ำตัวเล็กๆมาลองค่ะ
ได้กุ้งแม่น้ำมาทุกคนนี่ ตัวจิ๋วน่ารักอ่ะ น่ากินด้วย
นอกจากของกินที่เยอะมากๆแล้วนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าค่ะ กระเป๋างานแฮนด์เมดต่างๆ สำหรับใครที่มองหาของฝากพลอยว่าหาได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะที่นี่
อืมมันกรอบๆทุกคน แล้วก็แบบหอมมันกุ้งอ่ะ อร่อย
อีกหนึ่งเมนูที่ชื่อดูจะไม่คุ้นหูค่ะ ข้าวจี่ปาเต้ราคา ห้าสิบบาท
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีหมูสับไส้กรอก แล้วก็น่าจะเป็นหมูยอนะ
อีกหนึ่งร้านของฝากที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ทำตุ๊กตากระดาษเป็นรูปผีตาโขน แล้วก็มีของฝากอีกเยอะแยะเลย
เดินไปเดินมา โดนเมี่ยงคำจนได้ค่ะทุกคน ไม้ละสิบบาทจ้า โอ้ยมีแต่ของน่ากิน
ร้านมะพร้าวแก้วเจ้าเด็ดค่ะ หวานน้อยอร่อยมากเกรดเอร้านวรรัตน์ค่ะ ถนนคนเดินที่เชียงคานเปิดทุกวันค่ะ สี่โมงถึงห้าโมงเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเริ่มมาตั้งร้านกันแล้วนะคะ เปิดยาวๆกันไปจนถึง สามสี่ ทุ่มนู่นแหละค่ะ นอกจากได้กินอาหารอร่อยๆช้อปปิ้งเพลินๆ เรายังได้ชมบ้านเรือนบ้านไม้เก่าๆตลอดถนนคนเดินเลยล่ะค่ะ
อันนี้คือลูกชกนะคะ เขาบอกว่าเป็นผลไม้ป่าของภาคใต้นะ แต่ว่ามันกินที่เลยยังไงเนี่ย เป็นไงมั่งคะลูกชก
เดี๋ยวได้แต่น้ำแข็ง
<laughs> กินแล้วพบว่ามันน่าจะเป็นพี่น้องกับลูกชิดอะทุกคน มันจะหนึบหนึบมันมันๆนะคะ แต่ว่าถ้าลูกไหนที่มันอ่อนๆ มันก็จะแบบกรุบกรุบแต่ว่าไม่เหนียวนะ อร่อยดีค่ะ หอมหอมมันมันหนึบหนึบ อร่อยทุกอย่างเลยที่นี่ดี อ่ะตื่นมาใส่บาตรนะคะที่เชียงคาน ก็พระจะเริ่มมาบิณฑบาตประมาณตีห้าตีห้าครึ่งนะคะทุกคน ก็ยังไงก็ก่อนหกโมงนะ ถ้าใครอยากมาตักบาตรค่ะ
แต่เดิมการตักบาตรริมโขงของชาวเชียงคานจะเป็นการตักบาตรข้าวเหนียวที่จะใส่เฉพาะข้าวเหนียวลงไปในบาตรพระค่ะ แล้วก็จะเอากับข้าวกับปัจจัยอื่นๆเนี่ยตามไปถวายที่วัด แล้วก็นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมกันต่อที่วัดเลยล่ะค่ะ แต่ว่าปัจจุบันวิถีของชาวเชียงคานได้เปลี่ยนไปค่ะ นักท่องเที่ยวก็นิยมใส่บาตรพระตอนเช้าๆ ก็เลยจะใส่ทั้งข้าวเหนียวแล้วก็กับข้าวตามไปด้วยเลยค่ะมื้อเช้าที่รีบเร่งแบบนี้ที่ลุกโภชนาค่ะ ตรงข้ามโรงแรมพูนสวัสดิ์ที่เราพักนั่นเอง แล้วก็ได้เวลาบอกลาเชียงคานในยามเช้ากันแล้วล่ะค่ะ เพราะเรากำลังจะไปที่
ไม่ไหวก็เดินลงมามันจะเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วไม่พูดเยอะ หิวยัง ทางก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะทุกคน ใกล้ถึงแล้วทุกคน อีกไม่กี่ก้าว ขึ้นไปด้วยกัน